อยากขโมยหัวใจใครโดยที่เขาไม่รู้ตัวทำแบบนี้นะคะ ให้คุณค่ะเข้าไปพูดคุยกับเขาในขณะที่เขาเกิดเรื่องดีๆขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะคุณแอบชอบหนุ่มในออฟฟิศเนาะ เลือกวันที่เงินเดือนออกค่ะ เงินเดือนออกเนี่ยทุกคนอารมณ์ดีนะอารมณ์ดีเขาอารมณ์ดีคุณรีบเข้าไปพูดคุยกับเขานะคะเขาจะรู้สึกว่า ชอบคุณขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวนะถูกใจคุณขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณเข้าไปพูดคุยกับเขาตอนที่เขากำลังปวดท้องเข้าห้องน้ำนะคะ เขาก็จะไม่ชอบคุณนะคะ เกิดความรู้สึกไม่ชอบคุณ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องทางจิตวิทยาค่ะที่มนุษย์เราจะเอาสองสิ่งมาเชื่อมโยงกันนะคะสองสิ่งที่เกิดในเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยมาเชื่อมโยงกัน ถ้าเกิดเรื่องดีๆ แล้วคุณเข้าไปตอนนั้น ก็เหมือนกับว่าคุณกับเรื่องดีๆเนี่ยมาพร้อมกันนะคะดังนั้นใครก็ตามค่ะที่มีเป้าหมายที่เล็งไว้นะคะ เอาเล็งวันเงินเดือนออกนะคะ หรือดูจังหวะที่เขากำลังอารมณ์ดีค่ะ เข้าไปพูดคุยกับเขาตอนนั้นนะคะ แล้วได้ผลยังไงมาคอมเมนต์ให้ฟังกันบ้างนะคะ